สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันพฤหัสก็แน่นอนนะครับ จัดโดยทีมงานพี่ยินดีเขานะครับ ก็มวยวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีน่าดูหลากหลายคู่เลย ซึ่งผมคัดมาให้เรียบร้อยทั้ง 3 รายอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับ ไปดูกันเริ่มต้นคู่แรกที่จะให้กันเป็นคู่ที่ 2 ของรายการนะครับ เพชรกาก้าโชติบางแสนครับเจอกับทนายเจ้าเพชรรัตนะพี่ยินดีคาเดมี่นะครับ117 ปอนด์เท่ากัน เพชรกาก้าเนี่ยมา 117.5 ลดจุด5ส่วนเพชรรัตนะเนี่ยมาชั่งในตามพิกัดเลยนะครับโดยที่เรทเปิดอยู่ที่ทางด้านในเจ้าเพชรรัตนะตั้งต่อก่อน 5-4 เพชรรัตนะนะครับมุมน้ำเงินตั้งต่อก่อน 5-4 รูปร่างเนื้อตัวนะครับก็ใหญ่กว่าลอยกว่าชัดแหละสำหรับทางด้านเจ้าเพชรรัตนะนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย นะครับมาแพ้กับทางด้านเจ้าเพชรก้องฟ้าไงที่ช่อง 7นะครับกินอยู่แล้วนะครับไปดูเป็นฟอร์มหลังกันหน่อยนะครับเพชรกาก้าชดบางแสนนะครับก็ คนสารคามนะครับประเภทมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกคม ได้ลุ้นตลอดแต่ช่วงหลังเนี่ยแพ้รวดเลยแพ้เพชรอนุวัฒน์แพ้มณีแดงแพ้สินธรรมนี่คือ4ไฟหลังที่แพ้หมดเลยส่วนทางด้านเจ้าเพชรรัตนะนะครับก็คนอำนาจเจริญนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนี่แหละอยู่เพชรยินดีอายุ 20 ละจังหวะฝีมือมวยขวาเตะต่อยแรงวงในไล่แขนดีนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะชารันชนะน็อกอนันตชัยชนะคะแนนนิโรธแล้วก็มาสะดุดแพ้เจ้าเพชรก้องฟ้านี่แหละนะครับแพ้น็อกที่ช่อง 7นะครับวันนั้นกินแล้วนะครับแล้วก็ไปโดนศอกน็อกมาเลยนะครับก็อ่ะผมยังชอบไปที่แน่เจ้าเพชรรัตนะมากกว่านะวันนั้นถ้าไม่พลาดเนี่ยไงก็เสร็จกินแน่เจ้าเพชรก้องฟ้าไปแล้วนะครับชอบไปที่แน่เจ้าเพชรรัตนะเพราะว่าเพชรกาก้ามันแพ้ลูดมหาราชแบบนี้นี่ไม่ไหวนะครับแล้วก็มาถึงรายที่ 2 ที่ให้กันเป็นคู่รองรายการนะครับมังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์คลับเจอกับทางด้านเจ้าธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ 111.5 มังกรเพชรเนี่ย มา 112.9 ลด 1.4 ส่วนทางด้านธีรพงษ์มา 113.3 ลดเป็น 1.8 ก็ถือว่าลดเยอะทั้งคู่นะครับปอนกว่าทั้งคู่เลทเปิดอยู่ที่ธีรพงษ์ ตั้งต่อก่อนตอนนี้นี่ไป 5-3 แล้วนะครับเลทเปิดค่อนข้างจะแพงลูกนี้นะครับคู่นี้แล้วก็ธีรพงษ์ได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าใหญ่กว่าลอยกว่าเยอะเลยชนิดที่แบบมองเหมือนมวยคนละเวทเลยก็ว่าได้รูปร่างนะครับมังกรเพชรคนยโสธรนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องจังหวะฝีมือเตะต่อยแรงนะครับช่วงหลังเนี่ยแพ้นอกจากกั้วนะครับชนะเด่นผาแดงชนะแก้วนาคาแล้วก็แพ้คะแนนกำปั้นทองมานะครับส่วนทางด้านในเจ้าธีรพงศ์นะครับก็คนกรุงเทพนี่แหละนะครับอายุ 17 ปีนั่นเองสูงยาวฝีมือจัดจ้านนะครับซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงดีแพ้คะแนนเพชรพนมนะครับชนะเพชรเดินดงนะครับแพ้แหลมโพแล้วก็แพ้จากกั้วถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มันกำลังขึ้นมาแหละนะครับแต่ก็ฟอร์มอาจจะไม่สวยหรูเท่าไหร่แต่วันนี้รูปร่างที่มันต่างกันเหมือนมวยคนละเวทคนละนี่กันเลยยังไงก็ ไป แบบเขาเรียกว่าอะไรนะกัดฟันให้มังกรเพชรไม่ไหวจับไปที่นั่นในเจ้าธีรพงษ์แล้วกัน แล้วก็ข้ามมาที่คู่เอกของรายการครับแสนสนเอราวัณครับเจอกับไคโตะลูกคลองตัน นะครับ126ต่อ127นะครับคู่นี้เนี่ยแสนสนมา 127.1 ลด 1.1 ส่วนไคโตะเนี่ยนะครับมา 127.5 ลด .5 ไคโตะววันชัยตัวเดียวกันนี่แหละนะครับเลทเปิดแสนซนต่อ 5-3 นะครับรูปคู่นี้เนี่ยไคโตะใหญ่กว่าลอยกว่าชัดเลยนะครับแต่หน้าตาหลายคนแซวบอกว่าเหมือนคนไม่ตื่นนะครับเหมือนยังไม่ตื่นมาชั่งน้ำหนักนะครับแสนซนนะครับก็แน่นอนมวยซ้ายเป็นครบเครื่องนะครับช่วงหลังเก็บหมดเลยนะครับชนะน็อกพีรพัฒน์แพ้สามารถคนเดียวนอกนั้นชนะยอดชนะน็อกยอดอีสานส่วนไคโตะครับคนญี่ปุ่นนะครับก็ไฟนี้เนี่ยซ้อมนาโกย่าแล้วก็มาเก็บตัวที่ลูกคลองตันนะครับก็มวยครบเครื่องอาวุธหลากหลายนะครับบูดุดันนะครับแพ้เฉียบขาดชนะเพชรทรงพลชนะน็อกเพชรนพเดชแพ้เพชรบุญชอบแล้วก็แพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งนี่คือฟอร์มหลังของไคโตะผมดูแล้วก็ดูการผ่านมวยยังห่างเยอะยังห่างเยอะจัดไปที่นั่นในเจ้าแสนซนแล้วกันนะครับเลทเปิด 5-3 ก็จัดไปที่แสนซนนะครับเดี๋ยวสรุปกันหน่อยนะครับ3รายที่ให้กันเนี่ยก็จะมีเพชรรัตนะนะครับไปที่ธีรพงศ์แล้วก็ไปที่แสนสนนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกช่องทางเลยแล้วกันวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ